สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้า วันนี้ยายเย็นสิพามาเฮ็ดอ่า ปีกไก่ทอดเด้อจ้า ปีกไก่ทอดซอสน้ำแดงเนาะ ปีกไก่ทอดซอสน้ำแดงก็มีปีกไก่เด้อจ้า ปีกไก่นี่ยายเย็นล้างแล้วทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ อ่า ปีกไก่ทอดซอสน้ำแดง ก็มีซอสจ้ะซอสมะเขือเทศ เต็มถ้วยเลยพี่น้อง มีซอสมะเขือเทศจ้า แล้วก็ยายเย็นก็สิใส่ซอสพริกนำเนาะ ใส่ซอสพริกนำแล้วนี่ก็คืออ่าเครื่องอืมซอสจ้ะซอสมีซอสหอยแล้วก็ซอส ซอสปรุงรสจ้า แล้วก็น้ำตาลเนาะ นี่ที่ยายผสมไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีกระเทียมจ้า มีกระเทียม บ่ตายโตเด้อจ้าเด้อบ่ตายโตเนาะ เราเฮ็ดกับข้าวอันเมนูใดก็ช่างจ้าบ่จะบ่ตายโตเนาะ เดี๋ยวไปทอดไก่กันกันเลยจ้า ไปทอดไก่กันเนาะ ตั้งกระทะเนาะจ้ะเนาะตั้งกระทะใส่น้ำมันเนาะ เดือดแล้วจ้าร้อนแล้วเราก็เอาไก่ไปลงทอดเลยจ้า ไก่ค่อยๆใส่ลงไปเนาะจ้ะเนาะไปทอดเนาะ โอ้ยขออนุญาตใส่มือเลยจ้า เออ ทอดไปเรื่อยๆจนเขาสุกเขากรอบเนาะจ้ะเนาะ ปีกไก่ก็เหลืองแล้วจ้าที่ทอดไว้เนาะ เหลืองแล้วน่ากินบ่ค่ะ เหลือง เอาเหลืองส่ำนี้ก็ได้เด้อจ้ะเด้อแล้วแต่ตามตามใจชอบเนาะเราจะเอากรอบเอาส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ นี่คือนี่คือได้แล้วจ้ะปีกไก่ทอด น่ากินบ่ค่ะ เดี๋ยวยายเย็นขอตักใส่จานพักไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาเฮ็ดน้ำซอสกันเนาะจ้ะเนาะตั้งกระทะเอากระเทียมใส่ กระเทียมใส่ลงไปผัดจ้าใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปผัด ยายเย็นมามีอั่น รากผักชีใส่มื้อนี้ ใส่แต่กระเทียมก็ได้เนาะจ้ะ เทซอสพริกลงไปเลยเด้อจ้าซอสพริก ใส่ซอสพริกลงไป ใส่ซอสมะเขือเทศจ้า ลงไปผัดเนาะจ้ะเนาะลงไปผัดนำกัน เอาลงไปผัดให้กันให้หอมเด้อจ้า ให้เขาหอมเนาะ พอแห้งก็เติมน้ำจักหน่อยจ้า เติมน้ำจักหน่อยหนึ่ง ไฟอ่อนนะจ้าไฟอ่อนผัดซอสให้เขาหอมก่อนเนาะ ผัดซอสให้เขาหอม แล้วยายเย็นก็สิใส่ซอสที่เตรียมไว้เด้อจ้าใส่ลงไป ผัดให้เข้ากันค่ะ กระเทียมยายเย็นอาจจะชิ้นใหญ่แน่เนาะ ก็ตามชอบเลยเด้อจ้า น้ำซอส เหนียวบ่จ้าเหนียวเข้มข้นบ่ รสชาติก็จะออกหวานเปรี้ยวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศเขาจะออกเปรี้ยวๆแน่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายเย็นชิมน้ำซอสมันก่อนจ้า อืม ได้ตามที่ใจต้องการแล้วจ้า จะออกหวานนิดๆ เปรี้ยวหน่อย มีเค็มพอปลาแรมปลาแรมเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ แซ่บแล้วจ้า เราจะเอาไก่มาลงมาคลุกเลยเนาะจ้า ไก่ที่ยายเย็นทอดไว้เนาะจ้า เอาลงไปคลุกเลย ปีกไก่ทอด ซอสน้ำแดงเนาะจ้ะเนาะ อาหารเด็กๆจ้า อาหารเด็กๆ ผู้ใหญ่ก็กินได้จ้า อ่า เสร็จแล้วจ้า ไปตักใส่จานกันเลยเนาะ น่ากินบ่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ เสร็จแล้ว เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆมาตักใส่จานเลยจ้า อืม ย่อยพร้อมเนาะจ้ะเนาะ มีการย่อยพร้อม เออ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิโรยด้วยต้นหอมจ้ะ เอาต้นหอมโรยเนาะ ต้นหอมซอยจ้ะ ต้นหอมซอยโรย อ่า น่ากินบ่ค่ะ ปีกไก่ทอด ซอสน้ำแดงเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เอามาฝากเด้อจ้า ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืม อย่าลืมกดเลิฟๆ กดกระดิ่งให้นำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ